สวัสดีครับ วันนี้ก็จะแนะนำมะนาวอีกพันหนึ่งพันนี้เป็นพัน เอ่อที่ในเมืองไทยเนี่ยหายาก เมืองไทยหายากเราเรียกว่า Lemon Eureka ของประเทศสเปน อันนี้ของสเปนนะครับ เนี่ยลูกจะลักษณะเป็นแบบนี้ครับนะลูกใหญ่แบบนี้นี่เข้ามาดูใกล้ๆ ใช่ไหม นี่ลูกจะใหญ่แบบนี้ ใช่ไหม มะนาวพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ไร้เม็ดนะครับ เป็นมะนาวพันธุ์ไร้เม็ดนะของสเปนเนี่ยดูออกลูกไหม เพราะนั้นลูกมันจะออกมาเนี่ยจะเป็นสีทองสวยมากเลย เห็นไหมเนี่ยแล้วก็ออกดอกด้วยเนี่ยมีลูกเล็กลูกน้อยมีดอกมีอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับต้นหนึ่งเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนนี่ก็มีแต่ลูกเต็มไปหมดเลย นะอันนี้เก็บลูกไปบ้างแล้วนะ เก็บลูกไปบ้างแล้วนะเนี่ยเห็นไหมมีด้านนี้ก็เยอะครับ มีด้านนี้ก็เยอะ ใช่ไหมอันนี้เป็น Lemon Eureka สเปนครับส่วนด้านนี้อ่ามาดูด้านนี้ครับ อ่าด้านนี้เป็น อ่าอันนี้เป็นมะนาวมหามงคลใบเงินใบทอง ใบเงินใบทองหมายความว่าในต้นของมันเนี่ย จะมี มีกิ่ง อ่าสองประเภทกิ่งแรกก็คือ เห็นไหม มันจะเป็นใบสีทอง นะทั้งกิ่งเนี่ยจะเป็นใบสีทองใช่ไหมแล้วก็จะเป็นสีเงินเนี่ยอันนี้เป็นสีเงิน เป็นสีเงินใช่ไหมออกสีชมพูออกสีสีเงินอย่างนี้นะพอบางพอเวลามันแก่หน่อยมันก็จะกลายเป็นสีทั้งสีเงินสีทอง เขาเรียกว่า อ่ามะนาว ใบเงินใบทองหรือเขาเรียกว่าด่างมหามงคล นะฮะใครไปปลูกไว้หน้าบ้าน สำคัญคือเวลามันมีลูกเนี่ยลูกมันก็จะเป็นลูกมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ เนี่ยลูกมันจะเป็นสีทองแบบนี้แต่ลูกจะเป็นสีทองเท่าหัวไม้ขีดเลยแล้วจะดกห้อยระยะเลยนะตอนนี้เราก็มีพันธุ์จำหน่ายพันธุ์นี้ ถ้าเป็นมะนาวใบเงินใบทองอันนี้นะครับนี่นี่เห็นไหมเป็นใบสีเงินอย่างนี้ เห็นไหม อ่าใบสี อ่าสีเงิน แล้วก็ใบสีทองอย่างนี้ ใช่ไหม ลักษณะอย่างเงี้ยมีที่นี่ที่เดียวครับ นะฮะมีที่นี่ที่เดียว ใครไปปลูกไว้หน้าบ้านมันก็จะเป็นอ่ามหามงคลเรียกเงินเรียกทองอะไรทั้งหลายแล้วลูกออกมานี่สวยมากแล้วลูกอร่อยมากราคาก็แพงมากด้วย มีคนซื้อเอาไปไปปลูกแล้วใส่กระถางมังกรวางไว้หน้าบ้าน ผลปรากฏว่าให้ผลกับเจ้าของบ้านบอกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลายคนบอกว่าถูกหวยหลายงวดแล้ว เพราะเพราะว่าใบมะนาวใบเงินใบทองบนกระถางบนกระถางมังกรเนี่ยนะมีคนไปปักธูปขอหวยกันเต็มไปหมดเลยก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ก็มีคนซื้อไปจำหน่ายแล้วก็เอาไม่ได้จำหน่ายซื้อเอาไปแล้วก็ไปตั้งโชว์ไว้หน้าบ้านนะฮะใส่กระถางสวยๆมะนาวมหามงคลครับ